ภารกิจที่ใหญ่ที่สุด ที่ตัวเองจะมีโอกาสทำ ก็คือการผลักดันให้ประชาธิปไตยชนะเผด็จการ
ทั้งกรณีถึงรถบรรทุกทั้งกรณีเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานคร ม็อบทะลุฟ้าที่ไปเจอระเบิดมาล่าสุดทั้งเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และล่าสุด โจร นะครับที่ทำการปล้นเงินประชาชนกว่า สี่หมื่น ราย ผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า New Media เป็นการบัญชาการเหตุการณ์จากคนกลุ่มเดียวกัน เพื่อสร้างความปั่นป่วนเพื่อให้เห็นถึงเสถียรภาพของรัฐบาลที่กำลังอ่อนแอลง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพลเอกประยุทธ์ต้องทำไงอยู่เฉยๆให้เขาเล่นให้สุด แล้วถึงเวลานะครับบทเรียนที่แสบเผ็ดร้อน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจาก <coughs> นอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวทางการเมือง หัวข้อที่มีการโหวตกันมากก็คือเรื่องของคลิปลับ จะมีการชูพจมานขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีจริงหรือไม่ ในขณะที่แม้วธนาธรก็มีการจัดทัพเดินเกมหนึ่งเดียวฮะเพื่อทำการล้มพลเอกประยุทธ์ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าตอนนี้การปรับรูปแบบของม็อบได้เปลี่ยนรูปแบบฮะจากเดิมออกมาชุมนุมประท้วงซึ่งไม่สามารถสู้รัฐบาลได้ จะเป็นการใช้กลุ่มสมาคมรถบรรทุกมีการเคลื่อนไหวในภาคอีสานเพื่อเรียกร้องให้ขึ้นราคาน้ำมันในขออภัยลดราคาน้ำมันไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แต่ในการเลือกตั้ง เทศบาลเมื่อมีนาคมต้นปีที่ผ่านมาเราได้ตำแหน่งนายกเทศมนตรีมา สิบหก แห่งซึ่งเราก็หวังว่าการพัฒนาการบริการสาธารณะต่างๆของเทศบาลที่เราทำในเทศบาลต่างๆของคณะก้าวหน้าพี่น้องประชาชนจะเห็นถึงความตั้งใจของเราเห็นถึงความสามารถเห็นถึงฝีไม้ลายมือในการบริหารของเรานะครับและจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในทีมของคณะก้าวหน้าในระดับอบตครับ
ถ้ายุบสภาแล้วเลือกตั้งวันนี้คือผมไม่เห็นว่าเขาจะได้อะไร คือหมายความว่ามันจะเป็นประโยชน์อะไรต่อระบอบทั้งระบอบ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ ในฐานะที่เราเราดูเกมการเมืองแล้วเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไป
แต่แต่ผมเชื่ออย่างนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนของผมที่ทำงานอยู่ในพรรคก้าวไกล พร้อม ไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองหกห้าหรือจะเป็นไตรมาสสามหกหกผมคิดว่าเพื่อนร่วมงานของผม พร้อม
อืมแต่ยุบไม่ยุบก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวั่นเกรง
ผมผมผมคิดว่าคือคือ สิ่งที่ผมสนใจมากกว่าไอ้ไอ้ไอ้การเมืองบนผิวน้ำที่เป็นการเมืองรายวันเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าใครดูดีๆเนี่ยผมไม่ค่อยออกมาตอบโต้เรื่องการเมืองรายวันทุกประเด็นอยู่แล้วผมไม่ค่อยออกมาตอบโต้
ภารกิจคือต้องทำงานด้วยร่วมกันเพื่อต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยเพราะนั้นตรงนี้สำคัญกว่าแต่ไม่ใช่ว่าด่าประวิตรแล้วได้ประชาธิปไตย มันต้องเลือกว่าจะด่าใครไม่ใช่ด่าประวิตรด่าธรรมนัสปุ๊บได้ประชาธิปไตย มันต้องใจเย็นๆต้องมียุทธศาสตร์จะเดินอะไรเนี่ยอย่าใจร้อนอย่างว่าเนี่ย พรรคเพื่อไทยเป็นวัดเป็นพรรคพรรคที่เก่าแก่เก่ากว่ายี่สิบกว่าปี พรรคก้าวไกลเพิ่งไม่นานนี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ย culture มันก็อาจจะต่างกันบ้างแต่ในที่สุดเราสองคนต้องทำงานร่วมกัน เพื่อ มุ่งเป้าหมายที่ประชาธิปไตยแต่ว่า ยุทธศาสตร์หรือภารกิจของ พรรคทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกลฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลายภารกิจที่ใหญ่ที่สุด ที่ตัวเองจะมีโอกาสทำ ก็คือการผลักดันให้ประชาธิปไตยชนะเผด็จการ
รองค่ะเห็นมีข่าวว่าล่าสุดเนี่ยมีท่านนายกกับท่านธรรมนัสคุยกันโดยท่านเป็นคนกลางอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ที่ไหน
ที่ที่ป่ารอยต่อ
ใครบอก
เป็นมีข่าวมา
เอ้ยข่าวก็ข่าวดิ
แต่มีการคุยกันอีกรอบไหมคะจากข่าว
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ก็เป็นเรื่องของท่านนายกกับ เอ่อ รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีธรรมนัสคุยกัน
แต่ ท่านเป็นคนกลางที่จะดูแลทุกคน
เอ้ยผมไม่ได้เป็นคนกลาง เอ้ยท่านท่านไม่ได้มีอะไรกันนี่ อ่า ท่านก็คุยกันได้อยู่แล้วผมจะต้องเป็นคนกลางเลยเราโอ้ คุณถามไม่ให้มีเรื่องอยู่เรื่อย
ก็อยากอยากให้ท่านช่วยอยากให้ทุกคนรักกัน
อ่าก็รักกันอยู่แล้วล่ะไม่มีไม่มีอะไร
นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสรูปแบบที่มันเกิดขึ้นนะครับ จากข้อสันนิษฐานพวกนี้ก็คือว่า คนร้ายได้ข้อมูลตรงนี้ไปจากการที่เขาอาจจะไปแฮ็กระบบอะไรต่างๆสักที่หนึ่งในต่างประเทศนะครับ ที่มันมีข้อมูลบัตรพวกนี้อยู่จำนวนมาก อันที่สองก็คืออาจจะเกิดจากการที่มีการ เก็บข้อมูลโดยร้านค้าต่างๆ แล้วขายไปให้มิจฉาชีพอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตัวหลักที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับก็ฝากเตือนนะครับว่า จะใช้ชีวิตให้มีความปลอดภัยเนี่ยก็คือเราจะต้องพยายามปกป้องข้อมูลบัตรตรงนี้เอาไว้ พยายามหลีกเลี่ยงการที่จะต้องไปใช้งานโดยที่ให้ข้อมูลตัวหน้าบัตรแล้วก็หลังบัตรตัวนี้
ครับ
อ่าอ่า
แต่มันโดนดูดไปตั้งแต่วันที่สิบสอง
ครับ
ครับ ไปเช็คกับธนาคารอีกที ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับ พอไปเช็ค statement ก็มันมันเป็นรายย่อยๆสามสิบเจ็ดบาทประมาณ
อืม
ผมไม่ทราบกี่ครั้งน่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าครั้งได้ครับ
อืมร้อยเจ็ดสิบกว่าครั้ง
สองวันรวมกันนะครับ ครับ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครั้งนี้รวมทั้งหมดแล้วเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับที่เราโดนดูดออกไป
โอ้โหไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะยังไม่ได้ลองบวกดูเลยครับ
หลักหมื่นนี่ถึงไหมครับ
น่าจะประมาณหกหกพันกว่าบาทประมาณนี้ครับ
อ๋อหกพันกว่าบาทเนาะ
ลองลองประมาณนี้ครับ
อืม
มันก็กลายเป็นเป็นดาบสองคมนะครับในการซื้อของก็อาจจะใช้บัตรเครดิตใช้บัตรเดบิตก็แล้วแต่นะครับแต่ความแตกต่างของบัตรเครดิตกับบัตร เดบิตไม่ได้ไม่ไม่ได้แตกต่างกันในเรื่องของการใช้นะฮะแต่แตกต่างเรื่องของจำนวนเงินเนื่องจากบัตรเดบิตนั้นมียอดเงินอยู่ในธนาคารถึงใช้ได้ส่วนบัตรเครดิตเนี่ยสามารถใช้เงินอนาคต เพราะฉะนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวอย่างง่ายๆเอ่อเมื่อสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วก็จะมีเรื่องหลอกตัวหลอกว่าเป็นตัวเองเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็ส่ง ส่งเป็นวิดีโอคอลมาวิดีโอมาให้ทำตามนี้ตามนี้แต่จริงๆเนี่ยท้ายที่สุดเขาก็บอกว่าให้บอกเลขสิบหกหลักหน้าหน้าพร้อมกับเลขสามตัวหลัง นี่คือจุดจบของของทุกคน นะครับก็ต้องเตือนประชาชนว่าอย่าอย่าอย่าไปบอกนะครับแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆที่เป็นเว็บไซต์ทางราชการซึ่งเป็นเว็บไซต์การช่วยเหลือ ซึ่งมักจะมีมาในรูปแบบต่างๆนะครับใช้คำว่าต้อง กดด้วยตัวเอง อย่า add link เพราะการ add link เนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคนไทยรักกันอ่าสมมติเงี้ยคนไทยรักกันเป็นเว็บคนไทยรักกันเนี่ยแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องค่ารายเดือนอะไรเงี้ยนะที่รัฐบาลช่วยเนี่ยหรือมสามสามเรารักกันเนี่ย เขาเปลี่ยนคำว่ามจุดเป็นมธรรมดาเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเว็บ แต่ในนั้นเนี่ยคุณดู pattern การบอกแพลตฟอร์มเขาเนี่ยจะถามหมดเลยเลขบัตรประชาชนเลขบัตรนู่นนี่นะคุณจะบอกหมดเลยเพราะคุณรู้ว่าเป็นเอกสารราชการ เขาก็ยกเอกสารราชการมาใส่ในแพลตฟอร์มเขาแต่เว็บเขาเนี่ยไม่ใช่ นะครับในทางกลับกันต้องกดด้วยตัวเองและพิมพ์ด้วยตัวเองมันจะขึ้นมาถูกต้องแล้วก็พิมพ์ตามแบบฟอร์มที่รัฐให้มา เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาเช้าและเมื่อวานซึ่งซึ่งเป็นตอนนี้ก็ประมาณสัก สามสี่ หมื่นราย นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าการกระทำของอาชญากรไซเบอร์ นะครับเป็นการกระทำเพียงแต่ ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านเรียกตอดเงินทีละเล็กละน้อย แล้ว ไม่มี เอส เอ็ม เอส ขึ้น เพราะเงินมันน้อยสามสิบบาทห้าสิบบาทสามสิบบาทแต่วันหนึ่งเนี่ย มีเป็นมีเป็นหลายครั้งรวมแล้วเป็นพันก็มีเป็นหมื่นก็มีแล้วแต่ท่านแล้วแต่คน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย การเช็คเส้นทางการจราจรของการใช้เนี่ยก็คงไม่ได้ยากมากนะครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ท่านผบ.ตร.เนี่ยได้สั่งการให้ทุกโรงพัก นะครับใช้คำว่าทุกโรงพักทุกสภ.ทุกสน.ในประเทศเนี่ยให้รับแจ้งความทุกคดีก่อน นะครับเบื้องต้น นะครับจากนั้นเสร็จก็จะรวบรวมส่งไปให้ยังธนาคารต่างๆว่า มีลูกค้าของท่านเนี่ยเดือดร้อนเนี่ย ธนาคารหนึ่ง สอง สามไทยพาณิชย์กสิกรไทยกรุงศรีออมสินใครก็แล้วแต่ทั้งหมด ก็จะได้รับข้อมูลจากเราไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยได้ได้ทำหนังสือแถลงการแล้วนะครับถึงความรับผิดชอบ เครดิตเนี่ยน่าจะน่าจะชัดเจน นะครับเครดิตเนี่ยน่าจะชัดเจนเพราะบัตรเครดิตเนี่ยมันเป็นการใช้อนาคตและผู้ใช้เนี่ยไม่ได้สั่งของ นะครับแต่ โจรไซเบอร์เป็นคนสั่งของเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ไปเช็คอีกทีอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีแล้วกันนะ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะครับการเคลื่อนไหวของก้าวไกลนะครับที่บอกว่าจะครองพื้นที่ภาคอีสานโดยมีการแถลงข่าว นะครับที่จะส่งคนของตัวเองลงชิงเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับให้ได้พื้นที่มากที่สุดโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ชู นะครับ คนของเขาคนของธนาธรคือพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับให้ได้ในขณะที่ธนาธรเองก็เชื่อว่าการยุบสภาเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นธนาธรยังคงเชื่อเรื่องชนชั้นสูงคนชั้นกลางคนชั้นล่างหลักคิดของคาร์ล มาร์กซ์ ที่ธนาธรเอาออกมาพูดและมีการเคลื่อนไหวและการแถลงข่าวของพรรคกลุ่มก้าวไกลก้าวหน้าคงสะท้อนให้เห็น นะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวของเขามีเจตนาจะยึดฐานพีระมิดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในขณะที่คลิปลับ ซึ่งตอนแรกถูกปล่อยออกมาแล้วปรากฏว่าถูกลบ ทันทีฮะหลังจากที่กลัวว่าจะมีการไปร้องเรียนว่าจะมีการครอบงำพรรคเพื่อไทย นะครับไปกรณีคลิปดังกล่าวฮะที่ถูกเผยแพร่ออกมาเนื้อหาเป็นคลิปลับนะครับวงสนทนาของสสเพื่อไทย โดยคุณหญิงพจมาน ผู้คุมสู้เลือกสู้เลือกตั้งนะครับหวังจะเป็นแม่เหล็กดูดลูกน้องเก่าของทักษิณ นะครับ กลับมาขณะที่ทักษิณก็ตัดบทไม่ชอบที่ผ่านมาตกบันไดพลอยโจรยันเลือกตั้ง <coughs> เขาจะชนะแบบแลนสไลด์ นะก็จนส่งผลทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นไม่กล้าเป็นรัฐบาลนะมีรายงานจากพรรคเพื่อไทยแจ้งว่านะครับ ซึ่งสื่อมวลชนนะฮะก็ได้นำมาเสนอข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีสส อุบลราชธานี นะครับรายหนึ่งของเพื่อไทยส่งคลิปวิดีโอกลุ่มไลน์สสพรรคเพื่อไทยในคลิปบรรยากาศงานเลี้ยงสส และผู้บริหารที่จัดขึ้นไม่นานมานี้มีทักษิณชินวัตรวิดีโอคอลเข้ามาพูดคุยสสของพรรคด้วย นะครับเนื้อหาในคลิปช่วงนี้ทักษิณก็เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานสอบถามเรื่องของซึ่งนายเกรียงนะกันตินันรองหัวหน้าพรรคและแกนนำภาคอีสานจากอุบลราชธานีได้ถามถึงความเป็นไปได้ ที่จะให้คุณหญิงพจมานชินวัตรนะครับอดีตภริยาของนายกรัฐมนตรีมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อต่อสู้กับพรรคต่อไป หากคุณหญิงพจมานมารับตำแหน่งก็เชื่อว่าจะเป็นแม่เหล็ก ลูกน้องเก่าๆก็จะกลับมาทั้งหมด นะครับ ทักษิณบอกว่าถ้าคุณหญิงพจมานรับปากว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเจ้านายทักษิณจะว่ายังไงนะนายเกรียงไกรถามทักษิณทำให้ผู้ร่วมงานต่างปรบมือและส่งเสียงเชียร์ เมื่อนายทักษิณได้ ฟังคำถามก็ยิ้มและตอบว่าคุณหญิงพจมานเป็นคนไม่ชอบทางการเมืองแต่ที่ผ่านมานะครับตกกระไดพลอยโจรนะครับ นายทักษิณยังระบุว่าคุณหญิงพจมานนะครับอายุมากเกินไปและถ้าไม่จำเป็นอย่างยิ่งยวดคุณหญิงจะไม่ขอลงการเมืองเพราะไม่ชอบ อ่าสองปราศัยไม่ถนัดไม่ถนัดที่จะพูดต่อหน้าคนเยอะๆ เป็นคนนั่งเป็นประธานที่ประชุมได้แต่ถ้าว่าไปขึ้นปราศัยขึ้นเวทีทักทักทายประชาชนนั้นไม่เป็น นะขณะที่นายเกรียงไกรนะครับได้กล่าวทีเล่นทีจริงว่าที่ผมคิดไว้ในใจนั้นไม่ผิดว่าท่านเก็บเอาไว้ใช้คนเดียวนะครับทำให้ผู้ร่วมงานทั้งนายทักษิณต่างหัวเราะชอบใจ ขณะที่ช่วงท้ายของคลิปทักษิณก็กล่าวว่าผมมีหลายแนวทางรับรองว่าแต่ละแนวทางเนี่ยสสที่คิดจะออกรับตังเขามาแล้ว ต้องเอาตังไปคืนเที่ยวนี้ต้องชนะแบบแลนสไลด์นะครับเพราะว่าชนะแบบธรรมดามันไม่ใช่ไม่ให้เป็นรัฐบาลหรอกนะครับถ้าชนะแบบแลนสไลด์มันไม่กล้าจะเป็นรัฐบาล ต้องเอาแลนสไลด์ชนิดไม่กล้าเป็นรัฐบาลนะครับรายงานข่าวแจ้งว่าหลังจากที่มีการแชร์ข้อมูลวิดีโอดังกล่าวไม่นานก็มีการลบคลิปวิดีโอดังกล่าวออกจากกลุ่มสสเพื่อไทยโดยไม่ทราบสาเหตุ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะสื่อมวลชนก็ไปถาม วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีว่าการทำแบบนี้ของทักษิณเนี่ยเป็นการครอบงำพรรคการเมืองหรือไม่ วิษณุเครืองามก็ปฏิเสธว่าเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวนั้นไม่ใช่เป็นการครอบงำพรรคการเมือง นะเป็นสิทธิ์ที่เขาจะสามารถคุยกับสสของเขาโดยฝั่งเพื่อไทยได้ถึงแม้ว่าจะมีการวิดีโอคอลมาก็ตาม นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็มีรายงานข่าวว่าพี่ชายของ พจมานจะมาเป็นหัวหน้าพรรคจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเอง นะครับก็มีรายงานว่าจะเอาลูกสาวทักษิณ นะครับมาเป็นเป็นมาดงมาดามตั้งชื่อกันใหญ่ว่าจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ หุ้นส่วนเห็นไหมฮะผมเคยเรียนไว้ตลอดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาสามปีที่ผ่านมาคนที่อยู่เบื้องหลังคือใคร นะครับวันนี้หุ้นส่วนได้เห็นเชิงประจักษ์หรือยังฮะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในฟิลิปปินส์ฮะตระกูลมาคอสนะครับและเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยปัจจุบันเกิดขึ้นกับตระกูลคานธี เหมือนกันเลยใช้ญาติพี่น้องเหมือนกันเลยลักษณะเดียวกันและตอนนี้ใช้หลักเดียวกันในการบริหาร สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เราคงเห็นเชิงสังเคราะห์ว่านะครับ ตกลงพรรคการเมืองกลับกลายเป็นบมจ.นะครับบริษัทจำกัด เพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ให้เป็นบริษัทจำกัด ผมเคยเรียนสิ่งเหล่านี้ไว้แล้ว มันเป็นเรื่องประโยชน์ของคนในครอบครัว บริษัทจำกัดหนึ่งตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเป็นนิติบุคคลแล้วทำอะไรทราบไหมฮะไปซื้อบรรดาคนที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ที่มาของเขาพูดไอ้คนนั้นซื้อคนนี้ซื้อรับเงินแล้วไม่ยอมไปรับเงิน เพราะหลักของกฎหมายมันวางไว้ให้ต้องซื้อ นะฮะที่ผ่านมามีการพูดกันว่าใช้เงินเพียง ห้าพัน ล้านบาท ก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ ตอนนี้คุณสวนเข้าใจมากขึ้นไหมฮะว่าทั้งหมดการเมืองที่เถียงกันไปฝ่ายเผด็จการฝ่ายประชาธิปไตย สุดท้ายเป็นเรื่องของธุรกิจ ธุรกิจของคนไม่กี่ตระกูล เป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการเมือง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฟังพลเอกประยุทธ์ต้องทำยังไงในระหว่างนี้ อยู่เย็นๆใจเย็นๆตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นโอ้จะมีการขนม็อบออกมานะเป็นม็อบรถบรรทุกออกมาเคลื่อนไหว ต่อต้านเรียกร้องรัฐบาลจะต้อง ลดราคาน้ำมันเหลือยี่สิบห้าบาท นะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลยุทธ์เดิมๆของกปปสทำมาก่อนแล้วมีคนไปก๊อปปี้ก็อย่ามาทำตอนนี้ แต่จะเริ่มต้นที่ไหนภาคอีสานทำไมเพราะเขามองว่าเป็นแผ่นดินดินแดนของเขาก่อนหน้านี้เขาทำยังไงเขาให้สื่อของเขาไปทำการเคลื่อนไหวปลุกระดมกลุ่มที่เป็นรถบรรทุกก่อนสองเดือนล่วงหน้าแล้วคราวนี้เขาจะใช้รถบรรทุกแห่รอบทำเป็นขบวนนะครับจากนั้นทำยังไงต่อต้านเรียกร้องประท้วงสไตรค์ ปลุกกระแสการต่อต้านโดย เขาจะใช้ม็อบสนับสนุนในภายหลัง และแน่นอนเขาทำภาคอีสานเขาทำภาคเหนือและมันจะมุ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างที่ผมเรียนไว้ยากไหมในแก้ไขในการแก้ไขไม่ยาก เขาต้องการในข้อเรียกร้องตามปกติต้องการเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยลดราคาน้ำมันเหลือยี่สิบห้าบาทซึ่งที่ผ่านมา แม้กระทั่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ลดราคาน้ำมันสูงสุดได้โดยเฉพาะดีเซลไม่เกินยี่สิบห้าบาททำไมราคาน้ำมันแพง เพราะราคาน้ำมันโลกมันขึ้นตั้งแต่พลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นต้นมาใช้อัตราการลอยตัวราคาน้ำมัน นะฮะ สำหรับน้ำมันดีเซลเราแก้ปัญหาได้ไหมผมเรียนไว้ตั้งแต่แรกไง ก็ทำไบโอดีเซลให้เพิ่มขึ้นสินะครับรัฐบาลไม่ทำไบโอดีเซลให้เพิ่มขึ้นเองอ่ะ นะครับพอไม่ทำเพิ่มขึ้นก็ต้องมาตรึงราคาน้ำมันดีเซลดีนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยได้ทำโครงการน้ำมันไว้ นะครับปัจจุบันต้องใช้ บี สิบ บี สิบ คืออะไรคือไบโอดีเซลนะครับไบโอดีเซลคือผสมน้ำมันปาล์ม สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพิ่มเป็น บี สิบ บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ ก็เพิ่ม น้ำมันปาล์มเข้าไป พอไม่เพิ่มน้ำมันปาล์มเข้าไปราคาน้ำมันมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการต่อต้านไม่ให้มีการใช้ไบโอดีเซลนะครับเพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะว่าราคาน้ำมันมันจะถูกลงนะครับการแก้ปัญหาไม่ยากฮะใช้ กองทุนน้ำมันเข้าทำการอุดในขณะที่รัฐบาลก็กำลังมีปัญหาอยู่สภาวะเศรษฐกิจมันกำลังตกต่ำตอนนี้ก็จะจัดม็อบขึ้นมาทำไม เขาวางหลักในการเดินหลักในการเดินอย่างไร เขาประกาศชัดเจนฮะ ป้ายที่เขาขึ้นใหม่งานนี้นะฮะก็มีลายเซ็นของทักษิณ ชัดเจนว่าเป็นของเขานะครับคราวนี้ในการประชุมพรรคเพื่อไทยที่เขาออกมาทักษิณวิดีโอคอลเขาก็ทำเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีกฎหมายมีรัฐธรรมนูญห้ามการครอบงำก็ตาม เห็นไหมฮะ ทุกอย่างมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเกมตอนนี้เขาทำอะไรเขากำลังเดินเกมตามเวลา ภาคอีสานเขาบุก ก้าวไกลบุกอีสานนะบุกยึดอีสาน นะครับบุกยึด ท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนตำบลโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำอบตทั่วประเทศผมเรียนยังไง ประชาธิปัตย์ไม่ทำ นะพลังประชารัฐไม่ทำเขาจะทำเห็นไหมเขาทำกันเต็มที่เลยท้องถิ่น เต็มสูบด้วย นะครับเขามีสองร้อยกว่าแห่งโอเคลงไปไม่ได้สักคนเลยหรือว่าได้เขาก็ได้คนของเขาอยู่ในพื้นที่มากขึ้น ในขณะที่รัฐบาลศูนย์ไม่ได้อะไรเลย สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะมุ่งแต่จะเอาชนะในกรุงเทพมหานครใช้หลักเดิมๆกลยุทธ์เดิมๆวิธีเดิมๆไม่รู้จักการพัฒนาทางการเมือง ผมเรียนให้ทราบนะครับ ทั้งกรณีถึงรถบรรทุกทั้งกรณีเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานคร ม็อบทะลุฟ้าที่ไปเจอระเบิดมาล่าสุดทั้งเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และล่าสุด โจร นะครับที่ทำการปล้นเงินประชาชนกว่า สี่หมื่น ราย ผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า New Media เป็นการบัญชาการเหตุการณ์จากคนกลุ่มเดียวกัน เพื่อสร้างความปั่นป่วนเพื่อให้เห็นถึงเสถียรภาพของรัฐบาลที่กำลังอ่อนแอลง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพลเอกประยุทธ์ต้องทำไงอยู่เฉยๆให้เขาเล่นให้สุด แล้วถึงเวลานะครับบทเรียนที่แสบเผ็ดร้อนระอุจะเกิดขึ้น การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนา สยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน